เจมส์ จิรายุประกาศข่าวดีโฟมภรรยาคลอดลูกชายคนแรก พร้อมเปิดตัวน้องพบรักคนร่วมยินดีล้นไอจี กลายเป็นข่าวดีรับต้นปีที่ทำเอาวงการบันเทิงอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อพระเอกขวัญใจมหาชนเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข ออกมาประกาศข่าวสุดอบอุ่นว่าโฟมเบญจมาศภรรยาสาวคนสวย ได้ให้กำเนิดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2569 โดยคุณพ่อป้ายแดงได้โพสต์คลิปบรรยากาศแห่งความประทับใจ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวอยู่เคียงข้างภรรยาในทุกช่วงเวลาสำคัญ จนกระทั่งลูกน้อยลืมตาดูโลก พร้อมเขียนข้อความสุดกินใจ ถ่ายทอดความรู้สึกของคนเป็นพ่อว่า หลายคืนที่ผ่านมาเป็นหลายคืนที่หนักหนามากสำหรับเราสองคน แต่คงไม่ใช่เวลาที่จะเล่าในตอนนี้ ได้คำตอบแค่ว่าไม่รู้ ไม่รู้รักแค่ไหน ไม่รู้ดีใจมากไหม ไม่รู้ต้องรู้สึกยังไง เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ มันพิเศษ พิเศษมากจริงๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเรานะ พบรัก พร้อมกันนี้เจมส์ จิรายุ ยังได้เปิดเผยชื่อของลูกชายอย่างเป็นทางการว่าน้องพบรัก ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลามจากเพื่อนพ้องคนบันเทิง แฟนคลับและผู้ติดตาม ที่เข้ามาร่วมส่งความรักความอบอุ่นและคำอวยพรให้กับครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างไม่ขาดสาย ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆที่ทำให้แฟนๆยิ้มตาม
เวงอย่างหนักมาเพื่อวันนี้
แล้วก็จับอย่างนี้ได้เลย
แล้ววันนี้เขาก็ได้ใช้ใบเสร็จ
เอาฝั่งไหนฝั่งนี้
โหยน่ารักมาก
เฮ้ยแต่โฟมสวยว่ะ
อ่ะตุ้ยตุ้ยตุ้ย โอ้ย
คอหักเอาขึ้นมา
สักมา
เอาละ ก็แต่ทอง
ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อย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 
โด่ง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แม่โดนตั้งแต่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หิวครับหิวครับแต่ข้างหมด